คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณนภธรนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ
หนาคุ้มเหนียวยังไงดูนะฮะขนาดการโค้งงอครับกว้างแรง
Boom Library presents the next era of modern trailer sounds. The new gold standard. In your face, cutting edge, ready to use.
คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณนภธรนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ สั่งสองขาเล็กในรุ่น Stronger นะครับ ความหนา สอง มิลมานะครับ ทุกตัวจะทดสอบให้ก่อนจัดส่งนะครับ โดยมีเลขการทดสอบนะครับ เอฟ สามสามเจ็ด นะครับ ไปชมคลิปการทดสอบภาคสนามก่อนจัดส่งกันเลยครับ
สามสามเจ็ดลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับ งานนี้ลมแรงนะครับหันหน้าหาลมนะครับ สวยงามครับใกล้ๆกล้อง ผ่านครับ
สินค้าทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ